โอ้ โคตรสวยเลยอ่ะหมอบอกว่าฉันกำลังจะตุยเลยนะแต่เงินที่ฉันหามาทั้งชีวิตยังไม่ได้ใช้สักบาทอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ตัดสินใจแล้วว่าใช้ชีวิตแบบคนรวยสักครั้งเว้ย
ข้อแรกของการเป็นคนรวย คือทำในเรื่องที่ตอนเด็กยังไม่ได้ทำ ข้อ2ของการเป็นคนรวย คือกินทุกอย่างที่อยากทำทุกอย่างที่ชอบ ถาดนี้ฉันเหมาหมดเลย ส่งไว้แม่ฉันนะ
ได้ค่ะ
ก็ ถาดนี้ก็ด้วยเหมือนกัน ฉันเหมาหมดเลยแล้วก็ส่งไปเพื่อนฉันนะ
ได้ค่ะ
ข้อ3ของการเป็นคนรวย คือซื้อชุดที่อยากได้ในราคาสัก6หลัก
ยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้า โอ้โห นี่เข้าร้านมาเนี่ยไม่คิดจะดูสภาพตัวเองเลยหรือไง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าจับมั่วนะเดี๋ยวเสื้อผ้ามันสกปรกหมด
งั้นก็มาหยิบให้ฉันสิ
โทษทีนะพอดีว่าไม่ว่าง
ที่นี่ว่างยังจ๊ะ
<laughs> ว่างแล้วครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเชิญคุณผู้หญิงเนี่ยไปนั่งรอโซฟาตรงนู้นได้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญครับ
จะอวดรวยไปทำไมวะ
คุณลูกค้าเนี่ยอยากได้ชุดแบบไหนเป็นพิเศษไหมครับ
พอดีว่าฉันชอบหน้าแกที่เมินใส่ฉันเมื่อกี้มากกว่า ตัวนี้เล็กไปอะ ตัวนี้ก็ใส่ไม่ได้ ตัวนี้ก็หลวมไปอีก แกขำอะไร
นี่ แกคงไม่เคยได้มาร้านนี้บ่อยๆใช่ไหมล่ะ เพราะว่าถ้าคนรวยจริงเนี่ยคงไม่มายืนเลือกเสื้อผ้าให้เสียเวลาหรอก ถ้าเจอตัวที่ชอบ ก็แค่พนักงานเอาตัวที่เหมาะสมกับเราไปเช็คไซส์แค่นี้เอง
คุณลูกค้าเนี่ยจะรับตัวไหนเพิ่มไหมครับ
ตัวนี้ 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 ตัวนี้ด้วย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบไปเตรียมให้ตอนนี้เลยนะครับ
ทั้งหมดเนี้ยฉันไม่เอา เอาเก็บที่เดิมได้เลย
ว่าไงนะ
นี่ก่อนที่จะให้คนเข้ามาในร้านเนี่ย ช่วยดูดีๆก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ นี่คุณจะไม่เอาสักตัวเลยเหรอ ด่ากูตั้งนานมึงไม่เอาสักตัวอี ค่าคอมกู
ต่อมาฉันจัดงานศพให้ตัวเองก่อนที่ฉันจะตาย
เบล
นี่คือเพื่อนสมัยเรียนของฉัน
เบล ต่อไปอ่ะใครจะอยู่เต้นอะไรบ้าๆกับฉันอีกล่ะ
น้องคะในงานมีของกินฟรีหรือเปล่าอะ
อะไรนะ เป็นเพื่อนกันมาตั้ง10 ปี ที่มางานฉันเพราะหวังกินฟรีเหรอเนี่ย
เบล
นี่คือแฟนเก่าฉัน
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ก็ผิดเอง
ไม่คิดเลยนะว่ามันจะเสียใจขนาดนี้อ่ะ ดูเหมือนว่ามันก็รักฉันจริงๆเหมือนกัน
นี่ค่ะ เสียใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ คือผมเป็นเพื่อนกับเบลอะครับ ผมขอไลน์ไว้ได้ไหมครับ
กูว่าแล้วไอ้ก๊อฟเนี่ยไอ้ก๊อฟ
น่าสงสารจริงๆหลานปู่ ปู่บอกแล้วใช่ไหม ว่าให้ดูแลสุขภาพ ไม่เชื่อปู่เลยอ่ะ
โอ้ยปู่นะปู่ บ่นบ่นฟังจนเบื่อแล้วเนี่ย แต่ฉันไม่คิดเลยว่าคนที่ปลอมเวอร์ที่สุดเนี่ยต้องยกให้คนนี้จริงๆ
เฮ้ย นี่ใครเนี่ยมันมาทำอะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยแปลกๆยกอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วดูแต่งตัวเขาสิ
ใครครับเนี่ย
เมลอน is เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย สู้เขาสู้เขาเมลอนเลย เมลอน is เมลอนเมลอนเลย สู้เขาสู้เขาเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ดีมันต้องอย่างนี้ เออมันต้องอย่างนี้ เออเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอู้อู้อู้
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย นี่ ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าวันหนึ่งฉันต้องตายขึ้นมาจริงๆเนี่ย ในงานศพของฉันเนี่ย จะต้องไม่เปิดเพลงเศร้า แล้วก็ขอมีผู้ชายหล่อๆเนี่ยมายืนหน้างานด้วย
แก แต่ว่าถ้าแกตายไปอะเครื่องสำอางทั้งหมดนะฉันจองนะ บอกก่อน
นี่ ตอนนี้ฉันไม่ได้ตายจริงซะหน่อย แค่สมมุติป่ะ
เอาก็เผื่อไง ไม่รู้แหละจอง
มาเร็ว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 เต้นต่อ ดูดูดูท่าพี่จ๊ะดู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 
เบล แกมีความสุขยัง
พอได้แล้ว จะทำบ้าอะไรของแกฮะร้องเพลงบ้าอะไรของแก นี่มันงานศพไม่ใช่งานคอนเสิร์ตนะเว้ย
นี่มันงานศพเบล ไม่ใช่งานศพปู่ซะหน่อย แล้วปู่มายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ฉันเป็นปู่มัน และแกเป็นใคร มีสิทธิ์ทำอะไรแบบนี้ฮะ
แล้วฉันล่ะ มีสิทธิ์ไหม
แม่
เบล ตอนหนูเด็กๆ หนูบอกกับแม่ว่าขนมปังเนี่ยไม่มีรสชาติอะไรเลย แต่พอหนูโตขึ้น หนูบอกกับแม่ตลอด ว่าอยากจะกินขนมปังฝีมือแม่ เบลกินเยอะๆนะลูก
อืม
นี่มาแล้วจ้าเสร็จแล้วลูก
หอมจัง น่ากินนะ น่ากินเนาะ
กินมากเลยอ่ะ
ขอชิมเลยนะคะจ้ะ
ไม่เป็นไรนะแม่
ทั้งๆที่ฉันเห็นแล้วว่ามีคนรักแล้วก็เอ็นดูฉันเยอะขนาดนี้ แต่ทำไมฉันถึงกลับรู้สึกเสียใจด้วยอะ
ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ ผลตรวจผิดพลาด
ผีหลอกว้าย
เออ
เบลลูก นี่เบลจริงๆใช่ไหมลูก
ค่ะ
ลูกปลอดภัยดีนะ
ค่ะแม่
ดูเหมือนว่า เครื่องสำอางที่ฉันจองไว้เนี่ย จะไม่ได้แล้วสินะ
อืมตัวแสบ